ชายแดนไทยกัมพูชากันบ้างคุณผู้ชมครับก็เข้าสู่วันที่ 10 นะครับซึ่งเมื่อวานนี้ที่เนิน 350 ปราสาทตาควายปะทะกันอย่างเดือดนะครับทหารไทยปฏิบัติการพยายามควบคุมพื้นที่ขณะที่ทางฝั่งกัมพูชาก็รุกคืบต่อเนื่องนะครับทำให้มีกำลังพลฝ่ายไทยเสียชีวิตเพิ่ม 2 นายครับ เพจ Army Military Force ครับได้โพสต์ภาพทหารไทย 2 นายที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะระหว่างไทยกัมพูชาที่เนิน 350 ปราสาทตาควายจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนและพลทหารพานุพัฒน์เสาสาสังกัดกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 23 พลีชีพเพิ่มอีก 2 นายครับบนสมรภูมิเนิน 350 ภายหลังจากการสู้รบกันอย่างดุเดือดกับทหารกัมพูชาขณะเข้ายึดคืนพื้นที่อธิปไตยของไทยบนเนินแห่งนี้นะครับเบื้องต้นเนี่ยยังไม่สามารถนำร่างของทหารผู้สละชีพออกจากพื้นที่ได้เนื่องจากว่ามีการปะทะและสู้รบกันอย่างต่อเนื่องขณะนี้มียอดรวมทหารพลีชีพในระหว่างการสู้รบที่ชายแดน 19 นาย ขณะที่กองทัพภาคที่ 2 ครับก็ระบุขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียกำลังพลจากการปฏิบัติหน้าที่ทั้งสองนายซึ่งได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเสียสละกล้าหาญโดยกองทัพภาคที่ 2 จะให้การดูแลสิทธิและสวัสดิการแก่ครอบครัวอย่างเต็มที่ ขณะที่การสู้รบเมื่อวานนี้กับหน่วยทหารมารถถังของไทยปฏิบัติการทางทหารตอบโต้นะครับโดยใช้รถถังทำการยิงถล่มอาคารบ่อนคาสิโนและฐานสแกมเมอร์ของกัมพูชาที่ช่องสายตะกูจุดนี้มีข้อมูลว่าทหารกัมพูชาเนี่ยใช้เป็นสถานที่ในการปฏิบัติการทางทหารสำหรับการปล่อยโดรนโจมตีประเทศไทยการยิงถล่มดังกล่าวเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่อทำลายฐานปฏิบัติการนะครับให้สิ้นสภาพไป นอกจากนี้ครับเครื่องบิน เป็นเครื่องบินรบขับไล่ F-16 ของไทยเนี่ยก็ปฏิบัติการโจมตีทางอากาศทิ้งระเบิดใส่ตำแหน่งฐานที่มั่นแล้วก็คลังกระสุนปืนใหญ่ของทหารกัมพูชาในพื้นที่แนวหน้าติดกับจังหวัดอุดรมีชัยก็ทำให้มีเสียงระเบิดดังขึ้นสนั่นหวั่นไหวในพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ คุณผู้ชมครับส่วนคลิปนี้ครับ นี่เป็นภาพชัดๆที่ทหารไทยเดินเข้าไปที่ปราสาทตาควายพร้อมกับถือธงชาติเข้าไปแสดงให้เห็นชัดๆเลยครับว่าประเทศไทยสามารถยึดคืนพื้นที่ปราสาทตาควายได้สำเร็จ 100% แล้วครับ และนี่คือภาพจริงนี่ไม่ใช่ภาพ AI เพราะมันก็มีคนบางจำพวกครับ อ้างบอกว่า เนี่ยเป็นภาพ AI กัมพูชาพยายามกล่าวอ้างอย่างนั้นครับซึ่งจะเห็นสภาพของปราสาทครับว่าพังเสียหายอย่างหนักจากการปะทะกันของทั้งสองฝ่ายครับ ส่วนทางด้านกองทัพบกทันกระแสครับก็โพสต์คลิปวิดีโอแห่งความภาคภูมิใจระบุข้อความบอกว่าฟังเพลงชาติที่ฮึกเหิมที่สุดทหารไทยเคลียร์พื้นที่อนุสาวรีย์ตาอมหายวับไปแล้ว อนุสาวรีย์แห่งนี้นะครับถ้าจำกันได้เนี่ยนะฮะเป็นอนุสาวรีย์รูปชายขี่ม้าแล้วก็ถือหอกสร้างโดยกัมพูชาที่บริเวณช่องอานม้าชายแดนอุบลราชธานีและกัมพูชาเพื่ออ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าของพื้นที่แล้วก็เป็นสัญลักษณ์วีรชนท้องถิ่นแต่ว่าการสร้างเนี่ยล้ำเขตไทย ก็เป็นการละเมิด MOU 43 ทำให้ประเทศไทยเนี่ยคัดค้านมาโดยตลอดนะครับจนล่าสุดก็มีการปะทะกันในพื้นที่เมื่อคราวก่อนเนี่ยนะฮะรอบแรกอนุสาวรีย์พังเสียหายจากการยิงปืนใหญ่ของกัมพูชาเอง ก่อนที่ต่อมาทหารไทยจะเข้ายึดพื้นที่แล้วก็เคลียร์อนุสาวรีย์ตาอมดังกล่าวครับ